แน่นอนค่ะเรายังคงมุ่งไปที่เรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองนะคะท่านผู้ชมตามด้านหลังหน้าจอทั้งสองพรรคก้าวไกลเพื่อไทยมาทั้งตลอดสัปดาห์เลยโดยเฉพาะตำแหน่งที่เรียกว่ายังไม่ลงตัวนะคะ กรณีของประธานสภาจะเป็นของพรรคใดย้ายมาตั้งแต่28ยังไม่ได้คุยเลื่อนมาแล้วก็ไปวาระก็คือวางวาระใหม่เรียกว่าดีลใหม่ก็คือวันที่2กรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์นี้นะคะสื่อมวลชนของเราเองนักข่าวของเราเองเนี่ยก็ไปเกาะติดที่พรรคก้าวไกลนะเห็นบอกยังเงียบอยู่แต่ว่าวันนี้เลขาของพรรคก้าวไกลออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันแต่อย่างนี้เอื้อยอ่านตามรายงานข่าวกันก่อนแล้วกันจากที่มีกระแสข่าวออกมาประเด็นเรื่องการหารือในตำแหน่งประธานสภากับก้าวไกลได้ข้อยุติก็คือพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภานะคะส่วนเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภา2ที่นั่งบนเงื่อนไขที่ว่าทั้ง8พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมจะชูคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นนายกตามที่เคยแสดงเจตจำนงไว้กับพรรคร่วมแต่ถ้าคุณพิธาไม่สามารถฝ่าด่านการโหวตเลือกของสวได้เพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยก้าวไกลจะอยู่ช่วงเพื่อไทย
ค่ะ
จะอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้คือไม่แยกตัวออกไปไหนนะคะที่เป็นรายงานข่าวออกมารายงานข่าวยังบอกอีกว่าผลการหารือนี้พบว่ามีสสเพื่อไทยรับทราบบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้างแต่พอได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่ก้าวไกลจะยืนข้างเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนกรณีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำทำให้สสรับฟังเหตุผลนี้
ค่ะ
ส่วนในประเด็นประธานสภาก้าวไกลเพื่อไทยยังได้มีความเห็นร่วมกันว่าจะไม่ให้สมาชิกของทั้งสองพรรคออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวจะกระทบต่อการหารือของแกนนำ8พรรคร่วมในวันที่2กรกฎาคมนี้ทั้งนี้พรรคก้าวไกลก็มีการเสนอชื่อคุณปดิพัทธ์สันติภาดาสสพิษณุโลกหรือว่าหมออ๋องนะคะชิงตำแหน่งแคนดิเดตประธานสภานั่นเองขณะเดียวกันถ้าย้อนไปเมื่อวานหน่อยเนาะไม่รู้ว่าทีมงานเตรียมภาพทันหรือเปล่าแต่ละถ้าไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าไปดูใน
ค่ะ
IG ของคุณอุ้งอิงใช่ไหมคะคุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนะคะซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยแล้วก็หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยปรากฏว่าเธอโพสต์วิดีโอผ่าน
อืม
IG ส่วนตัวเป็นวิดีโอการประชุมร่วมกันระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลนี่คลิปนี้ใช่ไหม นะคะโอ้ดูชื่นมื่นนะนี่โดยฝั่งของเพื่อไทยก็มีคุณอุ้งอิงแพทองธารคุณเศรษฐานี่ที่เราเห็นเมื่อกี้แคนดิเดตนายกของ
ค่ะ
พรรคทั้งสองท่านเลยแล้วก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณหมอพรหมินทร์นะคะ ก็ร่วมอยู่ในวงประชุมด้วยตัวแทนของก้าวไกลก็มีฝั่งของคุณไหมใช่ไหมคุณไหมสิริกัญญามีคุณพิชาญชาวพัฒนวงศ์นะคะนี่นะคะที่โรงแรมโรสวูดซึ่งเป็นการหารือร่วมกันของทั้งสองฝ่ายครั้งแรกนะคะเพื่อพิจารณาถึงการจัดสรรร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
2567 อันนี้คือหัวข้อที่เขาพูดคุยกันแต่เป็นไปได้ไหมล่ะที่พอมาเจอกันแบบนี้จะไม่คุยกันเรื่องประธานสภา อันนี้ไม่ได้รายงานมานะอันนี้เป็น่การคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ล่าสุดที่ว่าล่าสุดเลยนะเครือมติชนขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช ค่ะ
หัวข้อข่าว ชลน่านงงข่าวเพื่อไทยยอมถอยประธานสภา แลกนำตั้งรัฐบาล ว่าอย่างนั้นเอ้าเดี๋ยวนะคะมาดูเนื้อข่าวกันนะคะวันนี้30มิถุนายนตามเนื้อข่าวเลยรายงานข่าวคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะคะจากที่มีรายงานข่าวว่าเพื่อไทยยอมเรื่องตำแหน่งประธานสภาเพื่อเตรียมพร้อมเป็นนายก แทนคุณพิธานะคะหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวคุณหมอชลน่านบอกว่าไม่รู้ว่าที่มาของข่าวนี้และยังแปลกใจกับข่าวที่ออกมาน่าจะเป็นการปล่อยข่าวมากกว่าทั้งที่ตนพูดมาตลอดว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีแผน2แผน3เพราะเราเคารพพรรคแกนนำเรามีแผนเดียวคือสนับสนุนพรรคแกนนำและสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกเท่านั้นหากเราไปพูดถึงแผน2แผน3มันก็คือการสมมุติหากใช้คำว่าถ้ามันก็จะถูกตีความเยอะฉะนั้นการที่จะมาบอกว่าเราขอเป็นแกนนำอะไรต่างๆยืนยันว่าไม่มีอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวานนี้ตอนที่ตนอยู่กับคุณภูมิธรรม
ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณประเสริฐเลขาพรรคก็มีแค่การพูดถึงแนวทางต่างๆที่เราจะไปพูดคุยกับก้าวไกลรวมถึงกระบวนการขอมติพรรคในวันที่3กรกฎาคมนี้ก่อนจะโหวตประธานสภาในวันที่4กรกฎาคมว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ย้ำว่าผมคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักบางคนไปตีความสิ่งที่ผมสื่อสารออกไปผิดที่ผมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้โดยเปรียบว่าประชาชนเป็นพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ให้เราทำอย่างไรก็ต้องทำแม้เราไม่เห็นด้วยในเรื่องนั้นก็ตามผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังแต่กลับไปตีความผิดกลายเป็นว่าไม่รักกัน
ค่ะ อืม
สำหรับกระแสข่าวที่ระบุว่าเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองคนนั้นเป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลแทนหากก้าวไกลทำไม่สำเร็จยืนยันว่าเป็นการปล่อยข่าว
ค่ะ
ระดับแกนนำเองยังงงว่าเอ๊ะมายังไงเพราะไม่ใช่ผลดีกับพรรคแน่นอนและคนที่ปล่อยข่าวมาอ้างตัวเป็นแหล่งข่าวจากเพื่อไทยเช่นนี้ยิ่ง
ค่ะ
ส่งผลไม่ดียิ่งทำให้เราตกเป็นจำเลยเข้าไปอีกดังนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าพรรคเพื่อไทยยึดมั่นในฉันทามติของประชาชนและเราไม่เป็นเงื่อนไขไปทำการจัดตั้งรัฐบาลไม่ และเราจะไม่เป็นเงื่อนไขไปทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จค่ะขออภัยด้วยนะคะจุดมุ่งหมายเดียวคือการทำให้คุณพิธาเป็นนายกและให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ค่ะ
นี่คือสูตรเดียวของเพื่อไทยไม่มีการคิดอย่างอื่น สรุปยังไงอะตกลงก็คือข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่มีรายงานข่าวออกมา
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับคืนวันที่27เลยอะ เช้ามา
อืม ค่ะ
28ใช่ไหม
ก็มีอีกประเด็นหนึ่งเข้ามาก็ยืนยันว่าเป็นโคมลอยแล้วก็ไม่จริงนะคะ
ค่ะ โอ้คุณหมอเนี่ยออกมาพูดวันนี้30นะแต่กระแสข่าวออกมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้นะคุณก้อยนะ
ค่ะ เย็นเมื่อวานค่ะ อืม
แต่ขณะเดียวกันสื่อมวลชนของเราก็ไปที่ก้าวไกลไปดูบรรยากาศ
ใช่ ค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนเองก็จับตามองทั้งสองพรรคเลยนะคะทั้งก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยวันนี้เนี่ยทีมข่าวของมติชนทีวีเราเองก็ไปปักหลักที่นี่นะคะที่พรรคก้าวไกลคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะแต่ว่า ก็เนี่ยค่ะนี่คือกลุ่มสื่อมวลชนนะคะก็มารออย่างนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีรายงานบอกว่ามีแกนนำของก้าวไกลบางส่วนเนี่ยเข้ามาที่พรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคคุณพิจารณ์รองหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็มีคุณช่อโฆษกคณะก้าวหน้าแล้วก็มีเรียกว่ารถส่วนตัวนะคะของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนมาจอดเหมือนทุกวันนั่นแหละแต่ว่าสื่อเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าไปพูดคุยเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาประชุมแล้วก็มาเตรียมข้อมูลในการจัดตั้งรัฐบาลแบบไร้รอยต่ออยู่สื่อมวลชนเองเขาก็อยากจะได้ข้อมูลมานำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมที่กำลังติดตามว่าเรื่องราวระหว่างเก้าอี้ประธานสภาที่มีการโยนกันไปโยนกันมาก้าวไกลเพื่อไทยตรงนี้เนี่ยความชัดเจนจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงเที่ยงเนี่ยก็คือไม่ได้มีใครออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ แต่ปรากฏว่ามีคนออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนี่ออกมาแถลงให้สื่อมวลชนเลยนะคะก็พูดถึงประเด็นที่จะไปพูดคุยกันในวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์เบื้องต้นกันก่อนเลยค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องของเทคนิคนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ค่อยไปดูย้อนได้แล้วค่ะทีมงานบอกได้ละเชิญรับฟังค่ะ
ตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลยังรอนะครับนัดหมายที่จะพูดคุยกับเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง นะครับเดี๋ยวรอกำหนด เวลานิดนึงนะครับ ก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้น ก็สิ่งที่ควรจะเป็นก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับก็คือว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ครับเราก็ หวังว่านะครับจะพยายามให้ได้ข้อยุติร่วมกันนะครับก่อนที่จะประชุมร่วม8พรรค นะครับ ก็เดี๋ยวเรายังไม่ได้คุยกันเลยอย่างเป็นทางการครับ นะครับ ครับครับ ยังไม่ได้ เรียนยืนยันจริงๆว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะครับที่ผ่านมาก็เป็นแต่กระแสข่าวนะครับที่ออกมาเท่านั้น ก็เดี๋ยวรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ อันนี้อย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอดีกว่าครับรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับจะได้มีความชัดเจน นะครับแต่ก็ยืนยันว่าทั้งสองพรรคก็จะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวัง ไปถึงข่าวเมื่อคืนใช่ไหมครับ ก็ทางผมก็ไม่ทราบว่าข่าวเมื่อคืนเนี่ย มาจากไหนนะครับ เพียงแต่ว่า เราก็เชื่อว่านะครับ พรรคเพื่อไทยคงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น นะครับเรื่องนี้คงไม่ ต้องสอนหนังสือสังฆราชกัน นะครับ เพราะว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่า พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกพรรคก้าวไกลนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีความต้องการที่จะให้รัฐบาลนะครับ ชุดใหม่กลับมาฟื้นฟูประชาธิปไตยแล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับดังนั้นเนี่ย เราต้องช่วยกันนะครับไม่ทำให้ความผิดปกติ ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยกลายมาเป็นเรื่องปกติ นะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสมาชิกวุฒิสภา นะครับจะ ช่วยกัน คืนความปกติให้กับ ระบบรัฐสภานะครับ
นี่นะคะก็เป็นการแถลงล่าสุดของทางเลขาธิการจากพรรคก้าวไกลอันนี้น่าจะสอดคล้องกันกับทางฝั่งเพื่อไทยนะว่าเอ๊ะข่าวนี้ออกมาได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ข่าวนี้ออกมาได้ยังไงฝั่งของก้าวไกลเขาก็ ออกมาได้ยังไงเหมือนกันนะคะสอดคล้องกับที่คุณหมอชลน่านก็บอกว่าเอ๊ะก็พอเห็นข่าวแล้วก็ไม่รู้ว่ามายังไง
ใช่ ใช่
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ